สวัสดีครับ ผมนายอมรินทร์ ลิ่วเพชรครับ วันนี้ผมมานำเสนอแอปคู่มือ ก่อนเทพ Dota 2 ครับครับผม วันนี้ จะมานำเสนอครับ รูปแบบแอปก็คือ 16:9 ครับนำเสนอแบบ PC นะครับ แล้วหน้าจอตอนนี้ก็คือ หน้าจอ เมนูนะครับที่มี3ตัวเลือกนะครับ โดยมี Duty and Character นะครับ Item ครับ แล้วก็ Watch นะครับ ถ้ากดที่Duty and Character ครับ ก็จะมีหัวข้อนะครับ นี่ครับ มี Tower Defense and Attack นะครับ มี Hero มี Last Hit นะครับ โอเค ทางด้านของ หัวข้อ Item ครับ ก็จะมีหัวข้อย่อยออกมาครับ เป็น Start Item ครับ Upgrade Item ครับ Shopkeeper Quiz นะครับ โอเค เรามาเริ่มที่ Duty and Character นะครับ โอเค ก็ไปที่ Tower Defense Attack ก่อนนะครับ เอาครับ ก็เข้าสู่หน้าของ โหมดของ Duty and Character นะครับ อันนี้เข้าสู่โหมดของTower Defense and Attack นะครับ ก็โหมดนี้ก็แสดงให้ ผู้ที่เพิ่งเล่นเกม MOBA เนี่ย ก็ได้ แนะนำครับว่าการที่อาจจะเอาชนะเกมนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ เราก็ได้มี ด้าน quiz ครับ ก็จะบอกว่า เราควรจะ กำจัดป้อมไหนก่อนนะครับ โดยการจะมีตัวลูกศรนะครับ ชี้นะครับ ชี้ว่าควรจะ กำจัดป้อมไหนก่อนนะครับ แล้วก็ให้ผู้เล่นเนี่ย double click นะครับ แล้วถ้า ทำลายป้อมเนี่ยก็ผู้เล่นก็ double click นะครับ แล้วทำลายป้อม ที่ต้องการก็จะติ๊กถูกนะครับ เพื่อว่า quest นี้เนี่ยเสร็จแล้วนะครับ แล้วพอ กำจัดได้ถึงป้อมสุดท้ายเนี่ย ก็จะชนะนะครับ เพื่อให้ผู้เล่นรู้ว่าการชนะของเกม MOBA เนี่ยเป็นยังไงนะครับ ก็จะขึ้นหน้า you win ขึ้นมานะครับ โอเคครับ แล้ว ตัวนี้ก็เปลี่ยนนะครับเป็น next นะครับ เพื่อไปสู่ โหมดต่อไปของ Duty and Character นะครับ ครับ ยังอยู่ที่Duty and Character นะครับ ก็ตอนนี้ขึ้นสู่โหมดของHero นะครับ ซึ่ง
ไม่ต้องเมฆก็ได้
ด้านของ Hero เนี่ย ก็จะมีหัวข้อของ
เอาดาว
รายชื่อของตัว ฮีโร่ต่างๆนะครับ เช่น Strength นะครับ แล้วก็
เดี๋ยว
AG นะครับ ก็จะมีบาร์ตรงนี้ครับ ให้คอยเลื่อนครับ เลื่อนครับ เลื่อนลงครับเอาชิบหาย เลื่อนลงครับ เลื่อนลง
อยาก
เลื่อนลง เลื่อนลงครับ มันก็จะไหลไหลครับ
ต้องใหญ่กว่านี้ต้องกว้างกว่านี้หน่อย
ไหลครับ นี่ครับ
ประมาณ
ครับ เลือกดู AG ครับ แล้วถ้ามีตอน เอาเมาส์ครับ ไป over ครับ ไป over ครับ ก็จะมีข้อมูลครับ ข้อมูลของฮีโร่ครับ ชื่อครับ
ก็ดีกว่า
ครับออกมาครับ แล้วก็จะมี พอกดคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะมี ด้านของ เดี๋ยว โอเคส่วนของข้อมูลการเล่นครับ
จริง
ข้อมูลการเล่นครับ
ไอ้หัวเมีย
โอเคครับ แล้วก็กด double click ไปที่ Item Build ครับ ก็จะมีพวก การออกของครับ Start Item ยังไงครับ ไอเทมหลักต้องการเป็นยังไงครับ
เรียนที่บทแล้ว
โอเคครับ ประมาณนี้ครับ ครับ แล้วก็ next ต่อไปครับ เข้าสู่ Duty and Character ครับ โหมดต่อไปก็คือโหมด Challenge ครับ นั่นก็คือ สอนวิธีการ last hit ฮีโร่ครับ เอ้ย last hit creep ครับ เพราะว่าการ last hit creep นี่สำคัญครับสำหรับ การเก็บเงินเก็บเลเวลครับ ก็การ ที่ผมจะให้ทำอย่างนี้ครับ ก็เพื่อจะให้ ผู้ที่เรียนเนี่ย เน้นใช้สมาธินะครับ ในการ last shot ในจังหวะสุดท้ายนะครับ ก็โดยที่เราจะเป็นสวมบทบาทเป็นฮีโร่นะครับ แล้วมี คู่อริครับ โดยมี creep 2ตัวครับ คอยมาสู้กันครับ ครับเราก็สู้กันครับ โดยที่เลือด ตัวคู่ต่อสู้นี่ก็เต็มครับ แต่ตีไปตีมาเรื่อยๆเนี่ยเรา ก็รอครับ พอเลือดมันน้อยปุ๊บ เลือดมันน้อยนะครับ ก็กด คลิกครับ double click ครับ มันก็จะฮีโร่ก็จะตีครับ ถ้าlast ติดครับ ก็จะขึ้นสกอร์ก็จะขึ้นครับ แต่ถ้าไม่ติดครบ3ครั้งก็แพ้ไปครับ โอเคฮะ ก็จะมาวัดกันครับว่าใครมันมากสุดครับ โอเคฮะ แค่นี้แหละ โอเคครับคราวนี้ถึงโหมดของไอเทมครับ โดยที่หัวข้อย่อยก็คือ Start Item ครับ โดยที่ผู้ใช้เนี่ยสามารถ เลือกไอเทมครับ จะมี list ไอเทมของเกมครับ ในประเภทแบบ Basic ครับ แล้วก็ผู้ใช้ก็จะเลื่อนครับ อัปเกรดครับ อัปเกรดครับ แล้วก็ Secret ครับ คือไอเทมในป่าครับ โดยที่ผู้เล่นนะครับ เอาเมาส์ไป hover นะครับ hover นะครับ ก็จะมี ตัวอย่างขึ้นมานะครับ ว่าชื่ออะไรนะครับ แล้วก็ความสามารถเป็นยังไงครับ แล้วถ้าคลิกไปที่อัปเกรดเนี่ย ก็จะมี ทางด้านของส่วนผสมนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เอาเมาส์ไป hover ครับ ส่วนผสมนี้ทำอะไรได้บ้างครับ นี้ทำอะไรได้บ้างครับ ครับ ส่วนผสม2อย่างจะกลายเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคฮะ ครับ แล้วอยู่ในโหมดของ item ครับ แล้วตอนนี้อยู่ในหัวข้อย่อยที่ชื่อว่า Shopkeeper Quiz นะครับ ก็คือ จะเห็นว่าจะมีตารางนะครับ ก็คือ เราจะมีเกมครับ คือจะมี อุปกรณ์อัปเกรดครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็บอกว่ามีส่วนผสมกี่อย่างครับ แล้วเราให้ตัวเลือกมา 6 ตัวครับ มีอะไรบ้างครับ เอาเมาส์ไป hover ครับ ก็จะมี ชื่อครับ แล้วก็ความสามารถครับ ชื่อความสามารถครับ แล้วทีนี้ผู้เล่นครับ ก็เอาเมาส์ครับ drag ครับ drag and drop ครับ ก็ drag ไปครับ drag ครับ drag ครับ drag ครับ สกอร์ก็จะขึ้นครับ แล้วขึ้นต่อไปปุ๊บก็จะมีโจทย์ใหม่มาครับ โจทย์ใหม่นี้ก็จะ ไล่ไปเรื่อยๆครับ โดยมีฉายาขึ้นด้วยครับ แต่ถ้าผิดครับ ก็สกอร์ก็จะ เกมก็จะจบครับ โอเคฮะ แล้วใครมากสุดก็ขึ้นเป็น list ไปครับ ขอบคุณครับผม โอเคครับ หัวข้อนี้ชื่อหัวข้อว่า Watch นะครับ ก็คือการ รับชมนะครับ เกี่ยวกับการเล่นครับ เป็นทีมของผู้เล่นชั้นนำครับ โดยเราจะเอาข้อมูลของพวก Caster Channel นะครับ มาใส่ไว้ในแอปนี้นะครับ ก็จะมี หลักๆครับ ก็ของที่เขา cast กันนะครับ ก็มี Joy Dota ครับ Beyond the Summit ครับStar Ladder TV ครับ แล้วก็ของไทยก็มี TGPL ครับ โอเคครับ เมื่อกดไปปุ๊บครับ ดับเบิลคลิกก็จะเข้าChannel ครับ จะมีวิดีโออยู่ด้านล่างนี้ครับ แล้วเราก็เลือกดูครับ กดปุ๊บก็ชมวิดีโอครับ เนี่ยครับ ก็ทำให้ ผู้เรียนครับ ทราบถึงการเข้าทำจังหวะของผู้เล่นชั้นนำมืออาชีพครับ โอเคครับผม ขอบคุณครับ